เสน่ห์ของที่ดินแปลงนี้ตรงๆคือ
เป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างเนาะแล้วก็
ครับ
ด้านหน้าของเราหน้าบ้านของเราเนี่ยค่ะก็จะเห็นเป็นวิว
ครับ
พระอาทิตย์ตก
ครับ
ที่สวยงามมาก
ครับ
สะท้อนจากต้นกังหันลมทั้ง24ต้นแล้วตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอก
ครับ อื
ในวันที่เป็นอากาศที่เขามีทะเลหมอกอะค่ะใช่
ม ครับ ขยับมาเรื่องทิศทางบ้างสมมุติว่าตอนเนี้ยขวามือของเรานี่จะเป็นฝั่งทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก
ถ้าเรามองจริงๆก็คือจะเห็นทุ่งกังหันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นทุ่งกังหันลมทั้ง24ต้นเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็พระอาทิตย์จะตกตรงกลางตรงที่ดินแปลงนี้เลย
ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแปลงกะหล่ำ
แปลงกะหล่ำ ใช่
ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นธรรมชาติที่สีเขียว
เป็นธรรมชาติ
แล้วก็คือเสน่ห์ของเขาคือ
อา
ไม่มีอะไรบัง
ไม่มีอะไรบังค่ะแปลงนี้อยู่ด้านหน้าสุดของเขาที่มันเกิดเนิน
ไม่ ไม่มีตึก
slope ขึ้นไปข้างบน
อื
ถือว่า
ม
เป็นไข่แดงที่สุดของทั้งโครงการนี้เลย
ก็คือทั้งเรื่องบรรยากาศทั้งเรื่องวิวทิวทัศน์
สวยงาม ใช่ อะฮะ
ราคาเนี่ยพี่ติ๊กฟรีโอนไหม
ราคานี้พร้อมโอนได้เลยค่ะไม่มีปัญหา พี่จะจัดการให้ได้เลย
แปลงเนี่ยถ้าซื้อไปแล้วอะเอาไปแบ่งแปลงได้ไหม
ได้ค่ะแปลงนี้สามารถซื้อไปแล้วแบ่งแปลงได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยได้ตามแบบที่ลูกค้าจะซื้อบ้านเลย
ครับ
323 วาพี่ติ๊กมองว่าถ้าเป็นแปลงใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็นได้2แปลงหรือถ้าแบบเป็นแปลงย่อมๆลงมาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อยอดธุรกิจในเรื่องของพัฒนาภูมิภาคก็อาจจะแบ่งเป็น3แปลงได้
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าสาธารณูปโภคพี่ทำถนนทำไฟฟ้าให้หมดเลยในราคานี้ค่ะ
อือฮึ อื ม จะแบ่ง3แปลงก็ได้สม่มุติว่าแปลงละ100กว่าตารางวาก็ได้
ใช อาค่ะใช
หรือว่าจะแบ่งอยากได้แบบแปลงใหญ่ๆ150 กว่าตารางวา
่ อาใช่ใช่ใช่ค่ะได้ค่ะได้ได้
กว่าๆก็ยังได้เลย หรือว่าจะเหมาไปทั้งหมดแปลง
ค่ะ ค่ะ
ซื้อเก็บไว้เป็นกำไรได้ไหม
ได้ค่ะได้ที่พี่ติ๊กอะจะถมที่ดินแปลงนี้ให้อีกนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ถมปรับเกลี่ยเสมอเท่าๆกับถนนหน้าบ้านเลย
ครับ ครับโอ้
อาใช่
ก็อีกประมาณเป็นเมตรเลยนะเนี่ย
ใช่ๆเดี๋ยวพี่ปรับเกลี่ยให้หมดเลยค่ะในบริเวณ323วาเนี่ยค่ะปรับเกลี่ยให้เท่าใช้พื้นที่ได้เต็มเท่ากับถนนเลย
อือฮึ ในราคานี้
ได้ราคานี้เลยใช่ค่ะระดับมันต้องถมดินนิดหนึ่งแต่ว่าเรื่องราคาน่ะคุยกันได้ราคา
ครับ ปรับเกลี่ยให้มันเข้าที่ปรับแต่งให้มันเข้าที่
ใช่ค่ะถมต้องถมด้วยค่ะถมขึ้นระดับหนึ่งเหมือนกันคือถ้าไม่ถมก็ทำเป็น
อือฮึ
slope ตามระดับได้
ที่ดินแปลงเนี่ยเหมาะสำหรับทำอะไรบ้างพี่ติ๊ก
ถ้าพี่ติ๊กมองนะคะ
ครับ
ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นไข่แดงของโครงการเลยอะค่ะเขามีจุดเด่นของเขาเยอะมากๆพี่มองว่า
ครับ ครับ
ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศส่วนตัวก็ดี
ครับ
หรือจะยิ่งต่อยอดแบ่งเป็นต่อยอดธุรกิจก็ยิ่งดีค่ะเหมือนทำได้2แบบเลยเพราะมันเหมาะได้ทั้ง2แบบและที่สำคัญวิวเราไม่มีใครบังแน่นอน
ครับ ครับ ใช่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 
เพราะวิวเราอยู่ด้านหน้าสุดเลย
ถ้ามองตอนเนี้ยจะสวยมากเลยเพราะว่า
ค่ะ พระอาทิตย์ตกตรงกลาง
พระอาทิตย์ จะตกตรงกลางตรง
ใช่กังหันลม
กังหันพอดีเลยคือเป็นแลนด์มาร์คของเขาค้ออยู่แล้วแล้วอากาศตอนเนี้ยหน้าหนาว
ใช่ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ10ถ้าเป็นกลางคืน10 18 17 18 ใช่ค่ะประมาณนั้น
18 องศา 18 องศาประมาณนี้ตอนคืน
ค่ะใช่ใช่ใช่ณวันนี้นะคะณวันนี้เมื่อวานก็อยู่ประมาณ18องศา
ตอนเนี้ยเรายืนอยู่ตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณ5โมง
อือฮึ
อากาศเริ่มลงแล้ว
ค่ะ
อุณหภูมิก็เริ่มลงคือเย็นสบาย
เย็นสบาย
ถ้าหลัง6โมงเนี่ยมายืนอย่างนี้ไม่ได้นะหนาวแน่นอน
หนาวลมค่ะ
หนาวแน่นอนต้องรีบๆเลยนะ
ใช่
ย้ำราคาอีกรอบหนึ่ง
ย้ำราคาตารางวาละ 15,000แต่ว่า
ตารางวาละ 15,000
ถ้าใครสนใจเป็นราคาพิเศษ
อือฮึ
พี่ติ๊กก็ดูแลเป็นราคาพิเศษจัดให้ได้
จัด
สนใจก็ติดต่อพี่ติ๊กโดยตรงนะคะเบอร์โทร 0867744766 แล้วก็เพจที่ดินบ้านสวยเขาค้อเพชรบูรณ์หล่มสัก
ครับ ครับ เพจที่ดินบ้านสวยเขาค้อเพชรบูรณ์หล่มสัก
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่า
ทักเข้าไปในเพจได้เลย
ทักเข้ามาในเพจได้เลย
ค่ะ ค่ะ